ถ้าได้ยินเสียงกวนข้าวในยุ้มยามค่ำ อย่าแม้แต่สิคิดทัก สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มานั่งอยู่ที่เถียงนาเจ้าประจำ ใต้ต้นตาลกับพ่อใหญ่เสาอีกแล้ว ลมเย็นๆพัดอุ่ยๆ จากทุ่งกว้าง พัดเอาไอแดดช่วงเย็นให้จางลงไปบ้าง แพรวเมียผมก็เข้าเมืองไปซื้อของ ผมกับพ่อใหญ่เลยมีเวลาจิบน้ำฝนเก่าๆ คุยกันตามประสาเขยกับพ่อตา แต่เรื่องที่พ่อใหญ่เสาเปิดมาวันนี้ มันทำให้บรรยากาศสบายๆ กลายเป็นความอึดอัดขึ้นมาทันที พ่อใหญ่แกจุดยาสูบมวนโตที่แกมวนเอง จิบน้ำชาไปอึกใหญ่ แล้วมองตรงไปที่ต้นตาลกอโน้น ท่าทางดูจริงจังกว่าทุกครั้ง ผมรู้เลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่าธรรมดา พ่อใหญ่เสาถอนหายใจยาวๆ แล้วเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงที่ผมคุ้นเคย น้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเชื่อและจารีตโบราณของคนอีสาน บักผงเอ๋ย มึงฮู้บ่ว่า ยุ้งฉางเก่าท้ายสวนของอีแม่ใหญ่คำสิงน่ะ เพิ่นห้ามไผเข้าใกล้ได้ยามค่ำ มึงฮู้จักบ่ ยุ้งเก่าหลังคาแป๊ะๆ ที่อยู่ติดทางโค้งทางเข้าบ้านนั่นน่ะ ผมพยักหน้า เพราะเคยเห็นอยู่บ่อยๆ มันเป็นยุ้งฉางที่ดูเก่าแก่ ผุพังจนไม่น่าจะใช้งานได้แล้ว ฮอยเก่าและคำห้ามของอีแม่ใหญ่ พ่อใหญ่เล่าต่อว่า ยุ้งฉางหลังนั้นมันเก่าคัก สร้างมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าของอีแม่ใหญ่คำสิงโน่นแล้ว แกเป็นคนมัธยัสถ์สิทธิ์หวงของแฮง โดยเฉพาะข้าวเปลือกในยุ้งนั่น แกดูแลยิ่งกว่าลูกในไส้เสียอีก แกไม่ยอมให้ข้าวแม้แต่เม็ดเดียวหล่นหายไปโดยเปล่าประโยชน์ อีแม่ใหญ่คำสิงน่ะ เพิ่นตายไปดนแล้ว แต่ยุ้งนั่นยังอยู่ คือจั่งมันมีหยังเฝ้าไว้ พ่อใหญ่เสาเว้นจังหวะหายใจ แล้วพ่อใหญ่ก็เริ่มเล่าถึงจารีตของคนแถวนี้ ที่คนรุ่นหลังอย่างผมไม่มีทางเข้าใจ คือเพิ่นถือฮีตคองกันมาว่า ยามวิกาล ยามที่ตะวันตกดินมิดแล้ว ถ้าได้ยินเสียงแปลกๆ จากที่เปลี่ยวที่มีแต่ความมืด โดยเฉพาะเสียงคนกำลังเฮ็ดหยังอยู่ในความมืดนั่น ห้ามทัก พ่อใหญ่เสาจ้องหน้าผมด้วยแววตาที่ขึงขังจนน่ากลัว เพิ่นว่า คันไผทัก ผีมันสิฮู้ว่าเฮาเห็นมัน แล้วมันสิเอาชีวิตเฮาไป เอาไปแบบบ่มีมื้อกลับมา คำว่าเอาที่พ่อใหญ่พูด มันหนักแน่นและให้ความรู้สึกที่น่าสะพรึงกลัวอย่างประหลาด มันไม่ใช่แค่เอาไปเฉยๆ แต่เหมือนการช่วงชิงและลงโทษคนที่ล่วงล้ำจารีต เสียงซาวข้าวและกลิ่นคาวคลุ้ง เรื่องมันเริ่มขึ้นตั้งแต่สมัยพ่อใหญ่เสายังเป็นแค่บักหำตัวเล็กๆ มื้อนั่นพากันไปส่องกบอยู่คันแทนาใกล้ๆ ยุ้งฉางนั่นแหละ ประมาณ 3-4 ทุ่มกว่าๆ ฟ้ามันมืดคึดตึก แทบสิบ่มีแม้แต่แสงเดือนนำทาง อยู่ดีๆ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมา เสียงที่ทุกคนได้ยินพร้อมกัน เสียงนั้นชัดเจนเหมือนอยู่แค่ปลายจมูก เสียงสวบ สวบ คือจั่งคนเอาไม้พายกวนข้าวเปลือกในยุ้ง เวลากวนให้มันแห้งน่ะ เด็กชายทุกคนพากันแล่นไม่คิดชีวิต หัวใจมันเต้นโครมครามจนแทบจะทะลุออกมาจากอก ไม่มีความกล้าใดๆ เหลืออยู่เลยในตอนนั้น ความมืดกับเสียงประหลาดมันกดทับความกล้าหาญจนหายไปหมดสิ้น เรื่องนั้นก็เงียบหายไปนาน จนกระทั่งหลายปีต่อมา มีคนงานมานอนเฝ้าสวนใกล้ๆ ยุ้งฉางนั่น เป็นคนต่างถิ่นที่บ่ฮู้ฮีตคองอีสาน คืนหนึ่ง ดึกมากกว่าแล้ว คนงานมันตื่นขึ้นมาจะไปเยี่ยว มันได้ยินเสียงสวบสวบอีก คือจั่งมันเคยได้ยินมาก่อนกับหู แต่คราวนี้ คนงานคนนั้นได้กลิ่น กลิ่นคาว คาวเลือด คาวเนื้อ โชยมาก่อนกับลม ทั้งๆ ที่ยุ้งฉางนั่นมันมีแต่ข้าวเปลือก มีแต่ความแห้งของเมล็ดข้าวที่ควรจะมีกลิ่นหอมของข้าวเปลือก ความย้านมันเริ่มกัดกินจิตใจของคนงานคนนั้นแล้ว แต่ด้วยความคึกคะนองหรือความบ่ฮู้ คนงานคนนั้นตัดสินใจเฮ็ดในสิ่งที่ถูกห้าม มันตะโกนออกด้วยเสียงอันดังว่า ไผเฮ็ดหยังอยู่นั่น มึงออกมาเดี๋ยวนี้ พ่อใหญ่เสาเล่าด้วยน้ำเสียงที่เครียดจัด พอสิ้นเสียงตะโกน แสงเขียวๆ วาบขึ้นมาก่อนในฮูยุ้งฉาง แสงนั่นมันคือจั่งตาคนที่จ้องมองเฮา แล้วก็เงียบกริบไปทันที ความเงียบที่ตามมา มันเป็นความเงียบที่หนักอึ้งและน่าขนลุกยิ่งกว่าเสียงใดๆ เปิดโปงผีโพงและความหิวโหย เช้าวันต่อมา คนงานคนนั่นก็นอนตาค้างอยู่กลางบ้าน ปากเบี้ยว น้ำลายฟูม พูดจาบ่ฮู้เรื่อง ไข้ขึ้นสูง เผลอแต่คำว่า มันกิน มันกินข้าว มันหิว ชาวบ้านพากันแตกตื่น ไม่มีใครเคยเห็นอาการแบบนี้มาก่อน ทุกคนเชื่อว่าคนงานคนนี้ถูกของเข้าให้แล้ว สุดท้ายต้องพึ่งหมอธรรมผู้เฒ่าแก่ประจำหมู่บ้าน หมอธรรมนั่งทางในอยู่พักใหญ่ แล้วบอกด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ มันไปทักผีโพงเข้าให้แล้ว พ่อใหญ่เสาอธิบายให้ผมฟังว่า ผีโพงบ่แม่นผีธรรมดา แต่เป็นวิญญาณของคนเล่นวิชาอาคมสายล่าง ของเข้าตัว จนร่างกายและวิญญาณบ่เป็นปกติ และมันก็ถูกกักขังไว้ด้วยความหวงสมบัติ พ่อใหญ่บุญเพื่อนสนิทของพ่อใหญ่เสา เชื่อคักแท้ว่ามันคือวิญญาณอีแม่ใหญ่คำสิงนั่นละ แกหวงสมบัติหวงข้าวในยุ้ง จนจิตสุดท้ายบ่ยอมไปผุดไปเกิด กลายเป็นโพรงเฝ้าทรัพย์ แล้วพ่อใหญ่เสาก็เปิดเผยความจริงที่น่าสะอิดสะเอียนของเสียงสวบสวบ เสียงที่ได้ยินน่ะบ่แม่นเสียงกินข้าวเปลือกดอก แต่แม่นเสียงมันกำลังแทะกินกบกินเขียดดิบๆ ที่มันจับได้ในยุ้งนั่น เสียงคาวเลือดคาวเนื้อที่คนงานได้กลิ่นน่ะ มันก็มาก่อนจากพวกกบเขียดที่ถูกแทะกินนั่นละ มันหิวโหยตลอดเวลา จินตนาการภาพตามที่พ่อใหญ่เสาเล่า มันทำให้ผมรู้สึกคลื่นไส้ และความย่านก็ไต่ขึ้นมาก่อนถึงสันหลัง มันเป็นความหิวโหยของวิญญาณที่ถูกกักขังไว้ด้วยความโลภของตัวเอง คำสาปท้ายสวนและความว่างเปล่าที่เต็มยุ้ง ผลลัพธ์ของคนที่ไปทักผีโพงนั้นมันน่าเศร้า คนงานคนนั้นแม้จะรักษาหายไข้โดยหมอธรรม แต่ก็กลายเป็นคนบ่เต็มเต่ง สติไม่สมประกอบ ตกเย็นย่ำค่ำเมื่อไหร่ เขาจะชอบไปยืนจ้องยุ้งฉางเก่าหลังนั้น เหมือนถูกดึงดูดด้วยอะไรบางอย่าง จนสุดท้ายก็ต้องย้ายหนีไปจากหมู่บ้าน เพื่อไม่ให้ต้องเห็นภาพเดิมๆซ้ำๆอีก บ่มีไผกล้าไปรื้อถอนยุ้งนั่น มันยังตั้งอยู่ตรงนั้นผุพังไปตามเวลา และนี่คือส่วนที่ทำให้ผมขนลุกที่สุด เขาว่าข้าวเปลือกในนั้นยังเต็มยุ้งคือเก่า ทั้งที่บ่มีไผไปเติม ยุ้งฉางของอีแม่ใหญ่คำสิงน่ะ มันบ่มีมื้อว่างเปล่าดอก พ่อใหญ่เสาทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงเรียบๆ แต่เต็มไปด้วยความนัย พ่อใหญ่เสาจิบน้ำชาแล้วมองไปที่ขอบฟ้าสีส้มอ่อนๆ ที่กำลังจะดับลง จำไว้เด้อหลาน ของเก่าของโบราณเพิ่นห้ามก็อย่าไปลองดี ยามกลางคืนได้ยินเสียงหยังก็ให้นอนคุ้มโปงไว้ เรื่องเล่าของพ่อใหญ่เสาทำให้ผมคิดถึงหลักธรรมอย่างหนึ่ง เรื่องของการยึดมั่นถือมั่นหรืออุปาทาน อีแม่ใหญ่คำสิง แกยึดมั่นถือมั่นในสมบัติของแก หวงข้าวเปลือกในยุ้ง จนจิตสุดท้ายก็ยังไม่ยอมปล่อยวาง ความยึดมั่นนี่แหละ ที่ทำให้วิญญาณของแกต้องกลายเป็นผีโพงเฝ้าทรัพย์ ต้องทนทรมานด้วยความหิวโหยที่ไม่รู้จักอิ่ม มันเป็นบทเรียนว่าการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งของ มันไม่ได้ช่วยให้เรามีความสุข กลับกันมันนำมาก่อนซึ่งความทุกข์ที่ไม่มีวันจบสิ้น เราควรรู้จักปล่อยวาง ไม่ใช่แค่ปล่อยวางสิ่งของ แต่ปล่อยวางอารมณ์ ปล่อยวางความโลภเพื่อให้จิตของเราเป็นอิสระ ไม่ต้องกลายเป็นผีโพงที่ถูกขังไว้ในยุ้งฉางแห่งความอยากของตัวเอง ผมมองไปที่ต้นตาลกอเดิม ต้นตาลที่พ่อใหญ่เสาเคยมองไปเมื่อตอนเริ่มเรื่อง อากาศมันเริ่มเย็นลงอย่างรวดเร็ว พ่อใหญ่เสาลุกขึ้นยืน ตบไหล่ผมเบาๆ แล้วเดินกลับบ้านไป ทิ้งให้ผมอยู่คนเดียวกับความมืดและเสียงแมลงกลางคืน ผมเริ่มนั่งเก็บของอยู่คนเดียวได้ไม่นาน ทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาจากทิศทางของยุ้งฉางเก่า แต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงสวบสวบ มันเป็นเสียงที่แผ่วเบากว่านั้น เสียงที่ฟังดูเหมือน เสียงคนกำลังฮัมเพลงกล่อมเด็ก แผ่วๆในความมืด แล้วเสียงฮัมเพลงนั้นก็หยุดลง ก่อนจะตามมาก่อนด้วยเสียงกระซิบที่ดังขึ้นข้างหูผม ชัดเจนมากกว่า มึงก็เห็นกูคือกันบ่ ผมตัวแข็งทื่อ พยายามไม่ทัก พยายามจะลุกหนี แต่ขาผมมันก้าวไม่ออก ในความมืดที่มิดคิด ผมเริ่มรู้สึกเหมือนมีแสงเขียวๆวาบขึ้นมาแวบหนึ่ง ตรงเถียงนาที่ผมนั่งอยู่ ข้าวในยุ้งบ่เคยเบิดจักเถื่อ แต่ว่าคนที่อยู่ใกล้ๆยุ้งนั้น เบิดชีวิตไปแล้วหลายคน นี่คือสิ่งที่พ่อใหญ่เสาเล่าให้ผมฟัง น้ำเสียงของแกนิ่งเรียบ แต่ว่าแฝงความหนักแน่นบางอย่างเอาไว้ ยิ่งพอเล่าเรื่องยุ้งข้าวเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ท้ายบ้านของแม่ยายผมเท่านั้นแหละ ผม พง เขยคนกลางที่มาอาศัยอยู่บ้านเมียที่อีสาน ก็เลยต้องมานั่งฟังเรื่องผีผีสางสางๆอยู่ใต้เถียงนาเก่าๆหลังกกตาลนี่ล่ะครับ มันมืดครึ้มลงทุกทีแล้ว บรรยากาศก็เป็นใจเหลือเกิน ลมยามเย็นพัดเอื่อยๆ พาเอาเศษใบตาลแห้งเสียดสีกันเป็นเสียงซ่าๆ ให้ความรู้สึกเหงาเหงาๆ ชอบกล พ่อใหญ่เสาแกเป็นผู้เฒ่าอายุ 70 กว่าแล้วครับ ใบหน้าเหี่ยวย่นตามวัย แต่ดวงตาของแกนี่คมกริบ เรื่องเล่าของแกมันมีเสน่ห์และมีมนต์ขลังเสมอ แพลวภรรยาผมก็มัวแต่ทำกับข้าวอยู่ในครัว ปล่อยให้ผมกับพ่อใหญ่ได้นั่งคุยกันตามประสาคนต่างวัย ยุ้งข้าวหลังนั้นเป็นยุ้งไม้เก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่รุ่นปู่ทวดของแพรวแล้วครับ พ่อใหญ่บอกว่ามันเป็นแหล่งยังชีพของคนในคุ้มนี้มาหลายชั่วคน สิ่งที่น่าสนใจคือ เสาเอกของยุ้งข้าวต้นนั้นมันใหญ่กว่าเสาอื่นเป็นเท่าตัว พ่อใหญ่เสาเล่าต่อว่า เสาต้นนี้เป็นไม้ตะเคียนที่ปู่บุญมีเจ้าของยุ้งคนแรกไปขุดขึ้นมา ปู่บุญมีท่านก็ไม่ทราบนะครับว่าสิ่งที่ขุดขึ้นมามันมีอาถรรพ์ ตอนตั้งเสาใหม่ๆ ท่านก็เริ่มล้มป่วยลงอย่างหาสาเหตุไม่ได้เลย หมอที่ไหนก็รักษาไม่หาย สุดท้ายต้องพึ่งพาหมอธรรม หมอธรรมบอกว่าใต้เสาตะเคียนต้นนั้นมันมีทรัพย์สมบัติถูกฝังเอาไว้เป็นเคล็ด ทำให้มีวิญญาณมาเฝ้าอยู่ พ่อใหญ่เสาบอกว่ามันเป็นความเชื่อเรื่องผีตายโหง ไม่ก็ผีขุนข้าว ที่สถิตอยู่เพื่อปกป้องความอุดมสมบูรณ์ของข้าวเปลือก ปู่บุญมีเลยต้องทำพิธีขอขมา และตั้งศาลเพียงตาเล็กๆ ไว้ข้างเสาต้นนั้น พ่อใหญ่เสาเน้นย้ำกับผมว่า ฮีตคองนี้สืบทอดกันมาก่อนจนถึงทุกวันนี้ และมาก่อนที่ปู่บุญมีจะตาย ท่านก็ได้สั่งเสียลูกหลานไว้เป็นคำขาดเลย ผู้ใดอยากได้บุญ อยากได้ข้าวเต็มยุ้งกะซ่างเถาะ หลังเที่ยงคืนห้ามสิเงยหน้าเบิ่งขื่อของยุ้งข้าวเด็ดขาด พ่อใหญ่เสาพูดด้วยน้ำเสียงเข้มๆ ขื่อที่แกพูดถึงก็คือคานที่พาดอยู่ด้านบนของยุ้งข้าวนั่นแหละครับ ปู่บุญมีเชื่อว่าขื่อคือทางผ่านของผีร้ายที่จะเข้ามาควบคุมวิญญาณคนได้ เรื่องของผีขุนข้าวหรือผีตายโหงที่เฝ้ายุ้งข้าวนี้ มันก็ดูเก่าแก่ตามแบบฉบับความเชื่อของคนอีสานดีนะครับ ผมก็แค่รับฟังไม่ได้คิดอะไรมากกว่า จนกระทั่งพ่อใหญ่เสาเริ่มเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบักจ่อยหลานชายวัย 15 ปีของแม่ใหญ่ทองคำ ซึ่งแม่ใหญ่แกเป็นน้องสาวของปู่บุญมีอีกทีหนึ่ง บักจ่อยนี่เองที่เป็นคนไม่เชื่อในกฎเหล็กข้อนี้ เหตุการณ์แรกมันเกิดขึ้นตอนเกือบเที่ยงคืนครับ บักจ่อยแอบย่องเข้าไปในยุ้งข้าว เพื่อขโมยข้าวเปลือกมาคั่วกินตามประสาวัยรุ่น พอไปถึงตรงเสาเอกต้นนั้นที่ใหญ่มากกว่าเสาอื่น จู่ๆก็มีเสียงกระซิบเบาๆ ข้างหู เป็นภาษาโบราณที่ฟังไม่ค่อยถนัด จับใจความได้แต่เพียงคำว่า บ่ต้องย้าน มาก่อน เอาไปเถาะ เอาไปให้เบิดเลย บักจ่อยนี่ใจหายวาบเลยครับ รีบตักข้าววิ่งออกจากยุ้งข้าวแทบไม่ทัน พอออกมาแล้ว เขาก็รู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบมาแตะที่ไหล่ บักจ่อยสะดุ้งตัวโยนครับ หันกลับไปมองก็ไม่เห็นใครเลยสักคน มีแต่ความมืดคึดๆที่รายรอบอยู่ 2 วันต่อมาบักจ่อยก็ยังไม่เข็ดครับ ความสงสัยในกฎเหล็กเรื่องห้ามมองขื่อมันมีมากกว่าความกลัว เขาแอบเข้าไปในยุ้งข้าวอีกครั้ง คราวนี้ตั้งใจจะฝ่าฝืนกฎเหล็กให้ได้ พอเงยหน้ามองขึ้นไปที่ขื่อของยุ้งข้าว ภาพที่เขาเห็นก็ทำเอาเข่าอ่อนไปเลยครับ เงาดำทะมึนรูปร่างคล้ายคนนั่งอยู่บนคานไม้ บักจ่อยเบิงเห็นเงาเริ่มขยับตัวช้าๆ พร้อมกับมีกลิ่นเหม็นไหม้ของซากศพโชยออกมาจากขื่อแรงขึ้นเรื่อยๆ บักจ่อยรีบก้มหน้าลงแทบไม่ทันครับ เขาตัวสั่นไปหมด ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรงๆ ความกลัวมันเข้าครอบงำไปทั่วทั้งร่างเลย เหตุการณ์ที่สามนี่หนักสุดครับ มันเกิดขึ้นในคืนต่อมา แม่ใหญ่ทองคำนอนไม่หลับ แกได้ยินเสียงข้าวในยุ้งเหมือนมีคนเอาเท้าเหยียบย่ำ เสียงดังครืดคราดไม่หยุด แม่ใหญ่แกเลยเดินออกไปดู พอเปิดประตูยุ้งเข้าไป ก็เห็นบักจ่อยยืนก้มหน้าอยู่ที่เสาเอกต้นนั้น แม่ใหญ่เรียกเท่าไหร่ บักจ่อยก็ไม่ตอบ เหมือนคนไร้สติ พอแม่ใหญ่แกเอามือไปจับตัวหลาน บักจ่อยก็ล้มลง ชักเกร็ง แล้วชี้มือสั่นๆขึ้นไปที่ขื่อ คืนนั้นแม่ใหญ่ทองคำมองขึ้นไปที่ขื่อแล้วไม่เห็นอะไรเลยครับ ขื่อว่างเปล่าไม่มีเงาใดๆ แต่ที่โคนเสาไม้ตะเคียนกลับมีรอยมือสีเลือดจางๆ ปรากฏให้เห็น แม่ใหญ่ทองคำตกใจมากกว่า แกมั่นใจทันทีว่า บักจ่อยถูกผีตายโหงตนนั้นเข้าสิงร่างแล้ว เพื่อที่จะให้แหกกฎและให้ผีตนนั้นได้เข้ามาควบคุมวิญญาณของคนในบ้านได้ พอทราบแบบนั้นแม่ใหญ่ก็ไม่รอช้าครับ แกตัดสินใจทำพิธีขอขมาและไล่ผีทันที ตามฮีตคองโบราณของหมู่บ้าน แม่ใหญ่ทองคำต้องเอาเครื่องฮีตคอง ทั้งดอกไม้ธูปเทียน หมากพลูมาก่อน ขอขมาต่อผีเรือนและผีปู่ตาให้มาช่วยปกป้องบักจ่อย แต่ผีก็ยังคงไม่ยอมออกไปจากร่างหลานชายอย่างง่ายๆ บักจ่อยยังคงชักเกร็งและกรีดร้องอย่างทรมาน แม่ใหญ่เห็นท่าไม่ดี จึงรีบหยิบมีดหมอเก่าแก่ที่เก็บไว้มาจี้ที่ต้นเสาไม้ตะเคียน ทันทีที่ปลายมีดหมอสัมผัสเสาไม้ตะเคียน บักจ่อยก็กรีดร้องออกมาด้วยเสียงที่ไม่ใช่เสียงของตัวเอง เสียงนั้นแหบโหยและเป็นสำเนียงอีสานโบราณมากๆ มันพูดว่า กูเป็นคนเฝ้าทรัพย์สมบัติ กูตายโหงอยู่หม่องนี่ มึงอย่าสิมะก่อนล่วงเกินกู กูฮักษาลูกหลานมึงบ่ให้หิวข้าว แต่ว่ากูต้องสิเอาไปเป็นค่า เป็นอันว่าความจริงเปิดเผยครับ วิญญาณตนนี้คือชายที่ตายอย่างผิดธรรมชาติ หรือที่เรียกว่าตายโหง ซึ่งถูกฝังไว้ใต้เสาเพื่อให้เฝ้าทรัพย์สมบัติ และปกป้องข้าวเปลือกไม่ให้หมดไปจากยุ้ง แต่ผีตนนี้ก็ต้องการเครื่องสังเวยเป็นวิญญาณมนุษย์เป็นการแลกเปลี่ยน พิธีไล่ผีจบลงอย่างทุลักทุเลครับ พ่อใหญ่เสาเล่าต่อ บักจ่อยก็อาการดีขึ้น แต่ก็ไม่เหมือนเดิม บักจ่อยนั่นบ่ได้ตาย พ่อใหญ่เสาเงียบไปนานก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงเบาลง แต่ว่าแกชี้มือไปยังยุ้งข้าวเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ห่างออกไป นับแต่นั้นมาก่อน บักจ่อยก็บ่ได้เว้าจาอีหยังอีก มันมักสิไปยืนจ้องเบิงเสาไม้ตะเคียนต้นนั้นอยู่ทุกมื้อ พ่อใหญ่เสาบอกว่าถึงแม้ผีจะถูกไล่ออกไป แต่กฎเหล็กของบ้านก็ยังคงอยู่ ฮักษาไว้นั่นดีแล้ว ยามแลงยามค่ำอย่าสิไปย่างไกลยุ้งข้าวเด็ดขาด และก็จำไว้เด้อ คืนนั่นมันบ่ได้มีแค่ผีโตเดียวดอก ผีมันมาได้จากทุกหม่อง พ่อใหญ่เสายิ้มบางๆครับ มาก่อนจะบอกทิ้งท้ายว่า แต่ยุ้งข้าวก็ยังเต็มอยู่เด้อ สิเอาไปขัวกินบ่ล่ะ ไปเอามาก่อนโลด แต่อย่าสิไปยุ้งใกล้เสาเอกต้นนั้นหลายกะพอ ผมฟังจบแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจครับ เรื่องเล่าของพ่อใหญ่เสาทำให้นึกถึงหลักธรรมเรื่องการยึดมั่นถือมั่นจริงๆ ครับ บักจ่อยที่ยึดมั่นถือมั่นในความสงสัยของตัวเองมากเกินไป ท้าทายกฎเหล็กของบรรพบุรุษ จนต้องเผชิญกับภัยร้ายที่มองไม่เห็น ความต้องการอยากรู้ อยากลอง หรืออยากได้ มันก็เป็นกิเลสอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป มันก็อาจจะนำมาซึ่งความทุกข์ได้ง่ายๆ เลย ผีตายโหงตนนั้นก็เช่นกัน ยึดมั่นถือมั่นในการเฝ้าทรัพย์สมบัติที่ถูกฝังไว้ใต้เสา จนต้องอยู่เป็นวิญญาณเร่ร่อน และเรียกร้องเครื่องสังเวยจากคนเป็น สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะคนหรือผี การยึดมั่นถือมั่น มันก็ทำให้เกิดทุกข์ทั้งนั้นล่ะครับ การปล่อยวางและไม่ยึดติดกับสิ่งที่มองไม่เห็น หรือสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา อาจจะเป็นวิธีเดียวที่จะคลายทุกข์เหล่านี้ได้ ผมขอบคุณพ่อใหญ่เสาที่เล่าเรื่องดีๆ ให้ฟังครับ แกรับรู้แล้วก็เดินกลับเข้าบ้านไป ปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวใต้เถียงนาเก่าๆ แสงสุดท้ายของวันก็หมดลงแล้ว ความมืดมิดเข้ามาแทนที่อย่างรวดเร็ว ผมลุกขึ้นเดินออกมาจากเถียงนาครับ เดินตรงไปยังทางที่จะกลับเข้าบ้าน แต่พอเดินผ่านยุ้งข้าวเก่าๆ หลังนั้น จู่ๆ ผมก็รู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ไม่ใช่ความเย็นจากลมยามค่ำนะครับ มันเป็นความเย็นที่ผิดปกติ ผมเหลือบตามองไปยังยุ้งข้าว เห็นเสาเอกต้นใหญ่ที่พ่อใหญ่เสาพูดถึงตั้งตระหง่านอยู่กลางความมืด ผมเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นครับ กำลังจะถึงประตูบ้านอยู่แล้ว แต่จู่ๆ ก็มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นมาก่อนจากยุ้งข้าว เป็นเสียงเหมือนข้าวเปลือกถูกเหยียบย่ำ ดังครืดคราดคราด เหมือนกับที่แม่ใหญ่ทองคำได้ยินเปี๊ยบเลยครับ ผมหันกลับไปมองยุ้งข้าวอย่างรวดเร็ว ใจเต้นรัวแรงมากกว่าปกติมากๆ แต่ก็ไม่เห็นอะไรครับ มีแต่ความมืด ผมกำลังจะหันกลับเข้าบ้านอยู่แล้วครับ แต่สายตากลับเหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ที่บนขื่อของยุ้งข้าวครับ เงาที่มองไม่ชัดว่าคืออะไร มันคล้ายรูปร่างคนนั่งอยู่จริงๆ เงาเคลื่อนไหวช้าๆ แล้วค่อยๆ เคลื่อนลงต่ำมาก่อนที่เสาเอกต้นนั้น ผมก้าวขาไม่ออกเลยครับ ยืนนิ่งเป็นหิน มองเงาตะคุ่มตะคุ่มที่ยุ้งข้าว และทันใดนั้นเองก็มีเสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นข้างหูผมครับ ไม่ใช่ภาษาอีสาน ไม่ใช่ภาษาภาคกลาง แต่เป็นเสียงที่เย็นเฉียบและแหบโหย จนผมจำไม่ได้ว่ามันพูดว่าอะไร ทราบแต่เพียงว่าเสียงนั้นกำลังเรียกชื่อผมอยู่ ผมยืนตัวสั่นอยู่ที่หน้าประตูบ้าน เงยมองขึ้นไปที่ขื่อของยุ้งข้าวอีกครั้ง แล้วก็เห็นแต่ความว่างเปล่าครับ เสียงกระซิบก็เงียบไปแล้ว แต่ที่โคนเสาเอกต้นนั้น ผมเห็นรอยมือสีเลือดจางๆ ปรากฏขึ้นมาก่อนอีกครั้ง เหมือนกับที่แม่ใหญ่ทองคำเคยเห็นมาก่อนแล้ว